หนึ่งสองสามครับ สวัสดีครับเพื่อน Funko Pop Club Thailand กันนะครับ วันนี้ก็เราก็มีกล่องของ Walmart นะครับ เราอันนี้ผมสั่งจากน้องโบนะครับ น้องโบก็คือแม่ค้าประจำคลับของเรานะครับ กล่องนี้นะครับราคาอยู่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วสั่งเป็นประมาณ 2 เดือนกว่าจะได้นะครับ วันนี้เราจะมา unpacking กันนะครับ ว่าข้างในนี้มันคืออะไร แต่บางท่านก็รู้แล้วนะครับ มันก็คือ Killer Croc นะครับ ก็คือ Batman Killer Croc นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสั่งจากของ Walmart นะครับ กล่องของ Walmart นะครับ มาดูลักษณะของกล่องนะครับ ก็จะเป็นการชิลพลาสติกนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้ง 4 ด้าน ตัวนี้ยังไม่เคยแกะมาเลยนะครับ เป็นพลาสติกทั้ง 4 ด้านนะครับ และลักษณะการแพ็คนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ฮีโร่ต่างๆนะครับ ที่ของเป็น DC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบทแมน Wonder Woman หรือว่าซูเปอร์แมนเองก็ตามนะครับ ในนี้นะครับ ก็เริ่มแรกกันเลยนะครับ ก็กรีดกล่องนะครับ กรีดเลยนะครับ กรีดทั้งสองข้าง ขอโทษด้วยนะครับ ผมมีมือเดียวนะครับ มือหนึ่งอีกจับกล้อง ที่จริงก็อยากใช้เท้าจับอีกนะครับ เพื่อจะได้กรีดง่าย ๆนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กรีดกรีดกรีดนะครับ ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับ จะให้เห็นนะครับ ว่าข้างในนี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวก็กรีดอีก กรีดอีกนะครับ อือฮึ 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 ก็สงสารกันนิดนึงนะครับ มีมือเดียวนะครับว่า ชึบชึบชึบใครจะมาช่วยจับเนาะนี่เนาะอืมฮึ อืมฮึ อืมได้แล้วนะครับ แล้วก็ ชึบ แกะมันเลย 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 แกะพลาสติกออกมาแล้วมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันคืออะไร โอ้ยายเปลี่ยนมือแป๊บหนึ่งนะครับ จับยาก เพราะว่ามีมือเดียวตามที่บอกนะครับ มือหนึ่งจับมือถือเนาะ ครับ แกะ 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 อุ้ย โอ้ มาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้โห Killer Croc ของจริงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย กล่องของ พวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจของ Walmart นะครับ เป็นรูปของ Harley Quinn นะครับ Imposter นะครับ อันที่สองมาก็จะเป็นนี่ pin size นะครับ pin size ฮีโร่แบทแมนนะครับ 1ถุงนะครับ แล้วก็จะมี ถุงเปล่า ไม่รู้อะไร อันนี้ก็จะเป็น อุ๊ย น่ารักเลยอ่ะ ตามหามาเลย ก็จะเป็น แบทแมนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงคืออะไร อ๋อแบทแมนของ Two Fact นะครับ ก็อีกสองหน้าที่อยู่ในเรื่องแบทแมนนะครับ อันนี้เป็นด็อปนะครับด็อปของ Walmart นะครับ มาดูผลิตที่ไหนที่จีนนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมก็มีอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะเอามาให้ดูว่าคือตัวไหน อันนี้ก็คือพระเอกของเราก็คือ ของ Killer Croc นะครับ ตัวนี้นะครับ แกะเลย ดูความอยากได้ของผมนะครับ ไม่รู้เสียตังค์ไปเท่าไหร่ลืมแล้วนะครับ สั่งน้องโบไป โอเคได้มาแล้วได้มาแล้ว Killer Croc นะครับ ของ Walmart นะครับ ตัวนี้ Exclusive นะครับ ผลิตที่China นะครับ มองซ้ายมองขวามีตำหนิไหม โอ้สุดยอดเลยไม่มีนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาของ ด็อปอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ ว่ามันคือ อะไรนะครับ ไกลมือนิดนึงนะครับจะพยายามนะครับ เอาพยายามมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า มันคืออะไรได้มาแล้ว อันนี้ก็ของกล่องLegend of Collector นะครับ สองกล่องนะครับของตัวด็อปนะครับ มาดูนะครับว่าสวยงามขนาดไหน อันนี้จะเป็น Two Fact สองหน้า Two Fact นะครับสองหน้า ครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ของที่มาอยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมี เป็นเช่นนี้นะครับ ครับผมอาจจะรีวิวแบบกึกๆกังๆนะครับ เพราะว่าผมมีมือเดียวนะครับ มือหนึ่งจับมือถือนะครับ ในการรีวิวครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ตั้งใจชมนะครับ รีวิวเล็กน้อยนะครับ ครั้งแรกนะครับทำใจนิดนึงนะครับ ไปละครับแอดมินสวัสดีครับ